สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมารู้จักและรับชม พระสมเด็จ ที่ มีสององค์ติดกันหรือว่า แฝดนะครับแฝดนะครับ นะ ก็มีนะครับ อยากจะ บอกให้รู้ว่าแบบนี้ก็มีนะครับแบบนี้ก็มีองค์เดียวองค์คู่นะครับ องค์แบบเนี้ยองค์คู่ก็อาจจะ แล้วแต่ใครจะเรียกเนาะว่าแบบนี้คือ แบบไหน <coughs> นะครับ ที่ได้มาเนี่ยก็มี อยู่สองคู่นี่แหละ ไม่ใช่จะหาง่ายๆเนาะ อันนี้ก็เป็น บางขุนพรหม พิมพ์คู่กันนะครับพิมพ์คู่กัน หรือว่าพิมพ์แฝดเงี้ยครับ บางคนก็ว่า เหมือนกับว่า องค์พี่องค์น้องอะไรเงี้ยครับนะองค์พี่องค์น้องนะครับ นะ เพราะฉะนั้นก็พอดีมีอยู่ สองคู่ ก็อยากจะเอามาให้ชมว่า สมเด็จบางขุนพรหมเนี่ยนะครับแบบนี้ก็มีนะครับแบบนี้ก็มีเผื่อว่าใครเจอ ใครพบใครเห็นก็จะได้ เช่ามาบูชาได้นะครับเช่ามาบูชาได้ นะก็สวยดี นะก็สวยดี เป็นพระที่ลงกรุนะครับเป็นพระที่ลงกรุ นะลงรักสีดำ นะลงรักสีดำก็ เป็นเขาเรียกว่าเป็นพระยุคหลังๆประมาณนี้ก็ได้ว่าได้นะครับก็ไม่แน่เนาะ <coughs> เพราะว่าบางครั้งปู่โตก็อาจจะเอารักดำ มาลงก็ได้ใครจะไปรู้ตรงนี้ก็เป็นที่ไม่แน่นอน บางคนก็เดากันไปอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ นะมากมายนะครับเพราะเราหลายๆคนก็เกิดไม่ทันอยู่แล้วนะครับ นะเพราะฉะนั้นอยากจะให้ได้รับชมนะครับว่าแบบนี้ก็มีนะครับแบบนี้ก็มี ของผมนี่พอดีที่มาที่ไปดีนะก็เลยสามารถที่จะเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างได้ นะครับให้ดูเป็นตัวอย่างได้แต่ ถ้าของปลอมเนี่ยถ้าเกิดไปล้างน้ำเนี่ยน่าจะหรือว่าไปแช่น้ำน่าจะออก น่าจะละลายนะน่าจะละลายแต่อันนี้ไม่ละลายนะไม่ละลายหรอก ไม่ละลาย ก็มีก็เขาอยู่แค่สองคู่นี่แหละนะครับ มันคงหายากอยู่นะ ไม่เห็นมีใครอ่ะไม่เห็นมีใครโพสต์เลยกว่าเอา นะเพราะว่าหลวงปู่โตนี่ก็เก็บไว้ในหลายๆที่นะครับ เก็บไว้ในหลายที่ที่ค้นพบแล้ว เรายังไม่ค้นพบอะไรประมาณนี้ครับ นะก็มีมากมายอยู่นะครับทั้งองค์สวยแล้วก็ไม่สวยอะไรก็แล้วแต่ครับ นะเพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าแบบนี้ก็มีนะครับแบบนี้ก็มีนะครับเดี๋ยวให้ดู ชัดๆนะครับ แบบนี้ก็มีนะครับแบบนี้ก็มี นะแบบนี้ก็มีนะครับแบบนี้ก็มีนะ นี่เนื้อขาวแบบนี้ลงรักปิดทอง ไม่ล้างนะครับเพราะว่าแบบนี้แลดู ดีเนาะแลดูดีครับ ด้านหลังนะครับด้านหลัง <coughs> นี่เขาเรียกว่าหลังแบบครับนะหลังแบบ เหมือนปู่แก้วเครือวันเลยนะครับก็จะมีหลังเป็นบุบๆลงไปนะครับเขาเรียกว่า หลังแบบนะครับเขาเรียกว่าหลังแบบ ผมก็ลืมไปแล้วว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ตีคู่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 อย่างเงี้ยนะพิมพ์คู่ดีกว่า พระสมเด็จพิมพ์คู่บางขุนพรหมนะครับลงกรุ นะเนี่ยด้านหลังก็จะเป็นแบบเนี้ยนะครับ นะก็หวังว่าภาพนี้ก็คงได้ชัดแค่นี้นะเนาะ รอยเหี่ยวรอยย่นก็มีอยู่ <coughs> นี่เลยนี่เลยด้านข้างนะครับด้านข้าง ด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ พระลงกุจะเลอะๆหน่อย พระลงกุจะเลอะๆหน่อยครับ นะถ้าไม่เลอะก็ไม่ใช่ลงกุเนาะ <coughs> เนี่ยนะพระลงกุก็จะเป็นอย่างเงี้ย นะ อันนี้แท้โดยปู่โตหามานะ ให้เจอประมาณเนี่ยโดยลูกศิษย์ท่านนะ ก็ไปให้เจอมาประมาณเนี้ยครับ นะ เนี่ยนะถ้าใครเจอแบบนี้เก็บได้เลยครับผมบอกได้เลยว่าแท้ครับ แท้จากองค์สมเด็จปู่โตพรหมรังสีนะครับ เนี่ยให้ลูกน้องเขาได้พบได้เจอและผมก็ขอ ลูกน้องท่านหรือว่าลูกศิษย์ท่านอีกทีนึงนะครับ เนี่ยนะขอมาเนี่ยนะครับขอในการเช่านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแบบนี้ก็มีนะครับก็ให้จำกันไว้ ก็จะใช้เวลาคลิปแบบนี้นะครับสั้นๆนะครับคลิปแบบนี้ก็จะใช้เวลาเพียงแค่สั้นๆพอ นะครับเพื่อให้เราเห็นว่าแบบนี้ก็มี นะครับลักษณะสีสันเป็นยังไงนะครับ ลักษณะสีสันเป็นยังไงก็ให้ชมนะครับให้ชม นะอันนี้องค์คู่แรกพอดี คู่ล่างเนี่ยไม่เห็นด้านหลังนะ ไม่เห็นด้านหลังแต่ก็เห็นด้านหน้าก็ยังดี <coughs> นะก็จะเป็นไงสะท้อน สู้องค์เมื่อกี้ไม่ได้ไม่สะท้อนนะครับ นะเป็นคู่เงี้ยครับ นะ เป็นคู่งี้เลยนะครับนะหาดูได้ยากนะครับ หาดูได้ยากนะพอดีด้านหลังไม่เห็นนะครับ ให้รู้ว่าแบบนี้ก็มีแล้วกันนะครับ แบบนี้ก็มีนะ แต่ก็คงจะหายากเป็นพระลงกุครับเป็นพระลงกุ เก็บไว้นานนะครับเก็บไว้นาน นี่คือหน้าตาลักษณะของ พระสมเด็จนะครับ พิมพ์ที่เป็นคู่กันนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้เพื่อไปเจอก็จะได้ เก็บไว้ได้นะครับ เก็บไว้ได้ครับ <laughs> นะครับ ให้ดูไปแล้วนะครับ รักชอบกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนอะไรก็ว่าไปนะครับ จะได้เป็นกำลังใจของผมนะครับ วันนี้ก็เสนอ พระสมเด็จ พิมพ์คู่นะครับ บางขุนพรหมลงกรุนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นความรู้ กับผู้ที่ได้เข้ามารับชมนะครับ คาถานะครับชินบัญชรบทย่อก็ได้บทเต็มถ้าปลุกเสกไม่ได้หรือว่าอาราธนาท่านไม่ได้เนาะ ชินะปัญชละปริตังมังลัคตุสัพพทา นะครับชินะปัญจละปริตังมังลัคตุสัพพทา นะครับชินะปัญจละปริตังมังลัคตุสัพพทาก็ท่องอย่างเงี้ยนะครับ ไม่มีองค์พระก็ท่องได้นะครับท่องได้สำหรับคลิปนี้ก็มีประโยชน์ ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ คิดอะไรแล้วขอให้ได้สมความปรารถนานะครับ สวัสดีครับ